สวัสดีค่ะ Fifty with Meow เองอ่าห่างหายไปนาน <laughs> อาทิตย์หนึ่งแน่โอเค เหมียวเองนะ คนที่อ่าตัดสินใจเกษียณตอนอายุห้าสิบเนาะตอนนี้เกษียณมาเกือบจะสองปีละเอออาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ลงคลิปเออมีปัญหาทางเทคนิคนิดนึงเนาะเพราะช่วงนั้นอัดวันอาทิตย์แล้วทีเนี้ยน้องหมาข้างบ้านเขาเฮามีคนมาทำงานบ้านเขาก็เลยล้มเลิกไป เพราะว่าอ่าตอนบ่ายเรามีธุระต้องออกไปข้างนอกอ่าวันนี้เราจะมาคุยเรื่อง อ่าจากคอมเมนต์จากคอมเมนต์คลิปไหนเนาะจำไม่ได้ <laughs> มีคอมเมนต์ถามเรามาเนาะอยากถามเกี่ยวกับประสบการณ์ในการทำงานที่กรุงเทพแล้วเกิดอะไรขึ้นเนาะถึงได้ย้ายงานเนาะอ่า คือจริงๆมันมีมันมีมันมีหัวข้ออื่นด้วยนะมันมีหัวข้ออื่นด้วยแต่ว่า เอาเอาหัวข้อนี้ก่อน <laughs> อีกหัวข้อหนึ่งที่ค่อนข้างยากขอไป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 กลั่นกรองความความคิดมาก่อนนะ ในการที่เราทำงานที่กรุงเทพนะเราทำงานที่กรุงเทพอยู่ประมาณเก้าปีหลังจากที่เราจบเราเราเรียนจบอ่าเราเรียนจบที่ที่แถวปทุมอืมแถวแถวคลองหกให้เดาเอาแล้วกันเนาะว่าจบจากที่ไหนเออแถวแถวอ่าคลองหกปทุมธานีเนาะ รังสิตปทุมธานีเออประมาณนั้นเออนั่นแหละก็ได้งานที่กรุงเทพได้งานที่กรุงเทพงานกรุงเทพจริงๆไหมก็อยู่แถวแถวอ่าอะไรนะปากเกร็ดเออไปทำงานแถวแถวปากเกร็ดแล้วก็เอ่ออะไรประมาณนั้นแหละเป็นงานโรงงานเนาะเป็นงานโรงงานเราก็ทำงานอยู่เก้าปีก็เป็นอะไรที่สนุกสนานมากก็ตอนนั้นเด็กด้วยทำงานลุยสุดๆนะอ่าเราเราเรายอมรับเลยว่า งานที่แรกของเรามันทำให้เรา อ่าทำให้เราแบบเหมือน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 เขาเรียกว่าเป็นคนที่ อ่ารับในในปัญหาทุกๆอย่างเนาะเวลาเจอปัญหาเจอเจอภาวะกดดันหรืออะไรต่างๆนานาในการทำงานทำอ่าให้เรา อ่ารับมือกับมันได้ดีเนาะอ่าก็คือสถานการณ์บริษัทแรกที่ทำนี่คือสอนอะไรเราหลายๆอย่างแล้วก็สภาพเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมเนาะเพื่อนร่วมงานหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเนาะรักใคร่กลมเกลียวกันนะบางคนทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลยเออยังคุยกันอยู่เนาะยังทักทายยังเห็นหน้าเห็นตาทักทายกันอยู่เนาะอ่ามันก็มีเหตุอ่าทำงานอยู่เก้าปีทำงานอยู่เก้าปีอ่าแรกๆเราเข้าไปนี่เราไปอยู่จัดซื้อก่อนเออเราไปอยู่จัดซื้อได้ได้แป๊บนึงอ่าอยู่จัดซื้อแป๊บนึงแล้วก็ย้ายไปทำในส่วนของ warehouse เนาะไปไปไปทำในส่วนของ warehouse อ่าก็คือรับของเนาะรับรับวัตถุดิบอะไรพวกอย่างเงี้ยรับวัตถุดิบแล้วก็จ่ายวัตถุดิบเข้าเข้า เข้าผลิตเนาะเข้าเข้าสายงานผลิตเข้าให้ production อะไรประมาณพวกเนี้ยเนาะแล้วก็พออ่า เขาผลิตเสร็จก็รับมาเป็นสินค้าสำเร็จรูปเพื่อที่จะขายต่อไปเนาะแล้วหลังจากนั้นได้ไม่นานนะทำทำ warehouse ก็ได้ไม่นานนะทำ warehouse ได้สองปีถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะแล้วเราก็ได้มีโอกาสเนาะก็คืออ่าผู้จัดการเราเขาโปรโมทเราให้เราไปอ่าเป็นหัวหน้าอ่า planner เนาะเป็นหัวหน้าแผนกวางแผนเออก็นั่นแหละที่เราเคยบอกว่าโอ้ยเราเคยทำงานวางแผนโอ้ยวางแผนเก่งจังเลยแต่ไม่เคยวางแผนชีวิตตัวเองอะเออช่วงแรกๆเออนั่นแหละก็ก็ที่นั่นน่ะนะก็สนุกสนานเนาะ ก็ enjoy มากเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้ทักษะได้ความรู้ได้อะไรได้เขาเรียกว่าเรียนรู้ผู้คนเออเรียนรู้ผู้คนเรียนรู้งานเรียนรู้จากการเข้าสังคมในที่ทำงานเรียนรู้จากการวางตัวหรืออะไรต่างๆเนาะ ช่วงแรกๆอ่ะที่ที่เราเคยทำงานอยู่เป็น planner เนาะเป็น planner เนี่ยมันต้องดิวต้องดิวกับเซลล์ อืมต้องดิวกับเซลล์อ่าก็เซลล์เขาจะอยู่สำนักงานใหญ่พวกเราจะอยู่โรงงานเนาะก็จะใช้โทรศัพท์ ก็จะยุคนั้นมีอีเมลแล้วนะคะก็คือมีอีเมลแล้วก็คือจะส่งออเดอร์ทางอีเมลอ่าโรงงานจะรับออเดอร์ทางอีเมลแล้วก็ปริ้นแล้วก็อ่ารับออเดอร์แล้วก็ขึ้น status บนบนโฮมเพจเนาะอ่าเขาก็จะมีโฮมเพจที่เช็คเช็คงานกันอ่าเวลาที่เซลล์เขาต้องการอะไรพิเศษอย่างเงี้ยต้องการด่วนต้องการนู่นนี่นั่น extra พิเศษอย่างเงี้ยเขาจะโทรเอาเขาจะโทรจากจากอ่าจากสำนักงานใหญ่เนาะโทรเข้าโรงงานเพื่อคุยกับเราเพราะมีกฎว่าเซลล์ห้ามคุยกับส่วนอื่นๆอ่าต้องคุยกับ planner เท่านั้นเพื่อที่จะไม่ให้เซลล์ไปกดดันเนาะในส่วนงานอื่นๆนั่นเองเนาะให้ให้ให้ส่งมาให้ planner แล้ว planner ก็จะไปดิวแผนกอื่นๆให้อ่าแล้วก็มาตอบว่าได้ไม่ได้ตามที่เขาต้องการทีเนี้ยมันก็เราสมัยนู้นเรายังเด็กไงอายุสักเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบยี่สิบห้ายี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยเออกำลังเลือดร้อนไงกำลังเลือดร้อนไงเออถ้าฉันถูกนี่ฉันเถียงสุดใจขาดดิ้นเลยนะฉันไม่ยอมลดละเลยนะเสียงฉันก็ดังเลยนะ ทะเลาะก็ทะเลาะสิด่ากันก็ด่ากันสิเป็นเป็นเป็นนิสัยอย่างนั้นจริงๆนะเสียงเราเป็นคนที่เสียงดังมากด้วยเออนั่นแหละถ้าถ้าเกิดเราไม่ผิดนี่เราจะไม่ยอม ก็ เราเคยแบบ ทะเลาะกันอะทะเลาะกันแบบ กับ กับเซลล์อะในโทรศัพท์ดังมาก ดังแบบ คือทั้งออฟฟิศน่ะเงียบเงียบเงียบแบบช็อกกันไปหมดเลยเออคือทุกคนเงียบแบบไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะทำหน้ายังไงเนาะเอ่อทีนี้ ก็อ่ะพอทะเลาะกันเสร็จก็วางหู วางหูก็แบบโมโหมากเออเราก็โดน <laughs> ผู้จัดการเออผู้จัดการโรงงานเรียกเราเข้าไปเราบอกตายแล้วโดนด่าแน่ๆ ผู้จัดการเขาเข้าใจเรานะเขาก็อ่ะลงอ่ะมานั่งเขาก็สอนเราให้เราสงบสติอารมณ์ก่อนเออก็คุยนู่นนี่นั่นไปแกแกก็คุยนู่นนี่นั่นอะไรของแกไปนะเออเพื่อที่จะให้เราสงบสติอารมณ์แล้วก็ถามปัญหาเนาะก็อ่ะแกก็เข้าใจปัญหาแล้วแหละว่าเกิดอะไรก็คือเราอ่ะไม่ได้ผิดหรอกเซลล์อ่ะเขาต้องการมากนะคือเขาลืมหรืออะไรยังไงไม่รู้แล้วทีนี้กลายเป็นว่าเขาก็มาด่วนเอาแล้วทีนี้งานมันมันมันเยอะไงมันออเดอร์เยอะมันไม่สามารถที่จะเอาตามกำหนดเขาได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยลักษณะอย่างนี้แหละเออมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเจอเนาะ อ่าทีเนี้ย อ่าผู้จัดการผู้จัดการแกก็มีเขาเรียกว่านะจิตวิทยาสูงมากเลยในการที่จะสอนเราเนาะ เขาก็เข้าใจเข้าใจปัญหาแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเราเนาะเขาก็บอกว่าเออเข้าใจว่าอ่าเหมียวอะทำถูกแล้วเออตัวเราอะทำถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ อ่า จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะสามารถควบคุม ควบคุม การที่เราเจรจาต่อรองครั้งนี้ได้ อ่าคือเราพูดประมาณว่าเขาว่าขึ้นเสียงกับเราก่อนเออคือคู่สนทนาเขาขึ้นเสียงกับเราก่อนพอขึ้นเสียงมาเราก็ขึ้นเสียงกลับอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า อ่าการที่เราทะเลาะกันอะต่างคนต่างขึ้นอะ มันไม่ได้มีอะไรเป็นผลดีเลยนะมัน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 เขาเรียกว่าอะไร มันก็จบลงกันด้วยไม่ดีเนาะก็คือแล้วมันมีแต่ทะเลาะมันมันไม่ได้คุยกันด้วยเหตุผลมันยิ่งต่างคนต่างสาดอารมณ์เข้าหากันแล้วเหมียวได้มองไหมว่ารอบ รอบรอบ เอ่อรอบรอบอ่าลูกน้องเอ่ยหรือเพื่อนร่วมงานเอ่ย manager แผนกอื่นเอ่ยที่นั่งอยู่เขารู้สึกยังไงเขาก็ตึงเครียดไปด้วยไหมเออกับสถานการณ์ที่ที่เราคุยทางโทรศัพท์เราก็เฮ้ยมันจริงนะคนอื่นก็ก็เงียบก็อึ้งเขาก็ช็อกกันไปอะไรอย่างนี้เขาก็เครียดตามตามไปด้วยเนาะเอาเอาเป็นว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่คนทะเลาะกันมันมันก็ทำให้เราเรารู้สึกอ่าเขาเรียกว่าตกใจหรือกลัวหรืออะไรไปด้วยเนาะ อ่า อ่าผู้จัดการก็บอกว่า เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเขาขึ้นเนาะเขาเขาอารมณ์ขึ้นอย่างเงี้ยคือทุกอย่างทุกคนนะทั้งสองคนทำงานทำงานก็เพื่อองค์กร ไม่ไม่มีใครทำงานเพื่อตัวเอง <laughs> ทำงานก็เพื่อลูกค้าเพื่อองค์กรเพื่ออะไรทั้งนั้นเนาะเพื่อเพื่อบริษัทเนาะก็ เขาเองเขาก็คงจะเออคนเรามันมีหลงลืมกันได้เออหลงลืมกันได้แต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าความต้องการของลูกค้าเราต้องสนองความต้องการของลูกค้าไงเราต้องแก้ปัญหาในจุดจุดนี้ถ้าเกิดเขาอารมณ์เสียหรืออะไรขึ้นให้เขาคือเหมือนเหมือนสอนให้เรารู้จักที่จะรับฟังให้เพื่อนอีกคนอ่ะเออถ้ามันจะใส่มาให้มันใส่ใส่ใส่เลยนะแล้วเราเงียบ เราเงียบเราใจเย็นเราฟังเขาให้เขาให้เขาปล่อยมาให้หมดให้สุดเนาะ พอเขา คิดว่าอ่าพอพอพอคิดว่าเขาเขาเขาจบละเราก็ถามว่าให้เราใจเย็นแล้วก็ถามเขาว่า อ่าเรียบร้อยแล้วยังหมดหมดหรือยังที่ที่อยากที่จะระบายเออให้เราอ่ะ คุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เนาะแล้วก็บอกว่าโอเค เราทั้งสองคนต่างก็ที่อยากที่จะแก้ปัญหากันไม่อยากที่จะมาทะเลาะกันเนาะเดี๋ยวคือเราก็จะรับนะเราก็จะรับอ่า อ่าปัญหานี้ไปปรึกษาในส่วนที่เกี่ยวข้องก่อนอ่าเดี๋ยวจะรีบเอามาตอบเนาะเพราะว่าเราเองตัดสินใจไม่ได้ต้องให้ถามอีก สองสาม แผนกเออเดี๋ยวขอประชุมก่อนแล้วกันเออเดี๋ยวจะเรียกประชุมด่วนให้นะในกรณีปัญหาครั้งนี้อ่าถ้าได้ความว่าอย่างไรจะรีบแจ้งกลับไปนะทันทีเออแล้วก็ถ้ามีอะไรคราวหน้าก็ใจเย็นๆแล้วเราค่อยๆคุยกันเนาะเราต่างคนเราก็ต่างที่จะทำงานให้กับบริษัทแล้วก็อยากที่จะให้ลูกค้าแฮปปี้กันทั้งนั้นเออก็เออเราฟังเราฟังเจ้านายเราก็เออจริงทีนี้เราก็ นำไปใช้ เออแล้วมันกลับกลายเป็นว่า อ่าสถานการณ์ทุกอย่างเนาะหนึ่งเราได้ใจเราได้ใจเซลล์ด้วยนะเราได้ใจเซลล์แล้วทีนี้เขาก็จะระวังมากขึ้นไงเพราะว่าถ้าเกิดเขาเกิดปัญหาเนี่ย โรงงานเนี่ยถึงขั้นจะต้องประชุมกันแก้ปัญหาเลยนะ สามสี่ แผนกร่วมกันแก้ปัญหาให้เขาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความเกรงใจโรงงานเนาะเออเขาก็จะมีความรอบคอบมากขึ้นแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนาะบรรยากาศในที่ทำงานก็ไม่เสียด้วยเออแล้วก็ทำให้แบบเออทุกอย่างมัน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 อยู่ที่ attitude ของเราเท่านั้นเองเนาะก็คือทุกอย่างมันก็ไปได้ด้วยดี หลายอย่างมากที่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 เราได้เรียนรู้จากจากจาก ที่ทำงานแรกเนาะมันไม่ใช่มีแต่เรื่องดีๆมันมีเรื่อง negative มีเรื่องอะไรก็ negative ก็มีนะบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมองเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรเนาะแต่บางครั้งอ่ะ เออบางครั้งเราก็ เราก็ ต้องหูหนวกตาบอดบ้างเออต้องยอมรับนะว่าบางทีเราก็ตัวเล็กๆเนาะเออเราต้องดูฐานะของเราก่อน <laughs> สถานะของเราก่อนว่าเราจะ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 พูดหรือจะทำอะไรได้หรือเปล่าเนาะเออเราบางครั้งเราก็ต้องทำแกล้งเป็นหูหนวกตาบอดอะไรไปตามน้ำบ้างหรืออะไรบ้างไปอะไรลักษณะอย่างเงี้ยมันต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดในที่ทำงานด้วยเนาะก็ประมาณนี้แต่เราก็สุดท้ายเราทำอยู่ได้ประมาณเก้าปีเนาะ ทุกอย่างก็โอเครักใคร่กลมเกลียวกันเนาะทั้งทั้งทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งลูกน้องแล้วก็ทั้งผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยในแผนกอื่นๆด้วยเนาะ อ่าแต่ทีเนี้ยคือที่เราสาเหตุที่เราลาออก สาเหตุที่เราลาออกก็คือว่า อ่าตอนนั้นนะคือพ่อเราอ่ะแกแกตกต้นไม้แกตกตกต้นไม้อ่าแล้วพิการเนาะก็คือตั้งแต่เอวอ่ะ อ่าพ่อเราก็ขยับไม่ได้แล้วแม่ก็คือดูแลพ่อมากี่ปีแล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะหลายปีแล้วอืมหลายปีแล้วเพราะอ่าดูแลพ่อมาร่วมห้าหกเจ็ดปีประมาณประมาณนี้มั้งห้าหกเจ็ดห้าปีอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้แม่แกเริ่มแก่แกเริ่มอุ้มพ่อไม่ไหว เออเริ่มอุ้มพ่อไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเลยอยากที่จะให้เรากลับบ้านเนาะไปทำงานที่บ้าน อ่าเพื่อที่จะได้มีเวลาดูแลดูแลพ่อด้วยอ่าแบ่งเบาภาระแม่นั่นเองเนาะ อ่าคือพ่อเราอ่ะ ก่อนก่อนก่อนที่แกจะ ตกต้นไม้เนาะพ่อเราเคยทำงานราชการเนาะทำงานราชการทำทำเกี่ยวกับสรรพากรอะไรอย่างเงี้ยแหละพอแกพอแกเกษียณจากสรรพากรแกก็ไม่หยุดนะแกก็ไปรับจ้างทำบัญชีเนาะเออบัญชีบริษัทอะไรพวกลักษณะอย่างเงี้ยอ่าแกก็ทำบัญชีบริษัทอยู่หลายปีอยู่นะสามสี่ปีมั้งก่อนที่แกจะตกตกตกต้นไม้แล้วก็พิการเนาะเพราะฉะนั้นอ่าพ่อจะมีจะมีลูกค้าอ่าลูกค้าเก่าอยู่ในมือซึ่งพ่อก็เอาไปฝากเพื่อนไว้ว่าเออถ้าถ้าถ้าลูกสาวกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวขอลูกค้าคืนได้ไหมจะให้ลูกสาวทำเอ่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยอ่าเราก็ no choice เนาะพ่อพ่อกับแม่อยากให้เรากลับบ้านแล้วก็มันมีเหตุจำเป็นด้วยแหละแล้วก็สงสารแม่อืมแม่ต้องอุ้มอ่ะก็คือแกแกก็เริ่มแก่แล้วแกต้องอุ้มพ่ออ่าขึ้นรถเข็นขึ้นอาบน้ำหรืออะไรแกต้องดูแลพ่อแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเออก็เลยอยากที่จะกลับไป อ่ะเขาเรียกว่าแบ่งเบาเนาะพอเรากลับไปอ่ะพอเรากลับไปเราก็อ่ะเราก็ไปแบ่งเบาภาระเนาะช่วงเดือนแรกก็ไม่ได้อะไรก็ก็ปกติอืมก็ ก็ทำงานนู่นนี่นั่นอยู่กับบ้านดูแลบ้านดูแลพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยทำกับคงกับข้าวให้เขากินเนาะทีนี้พอเริ่มเดือนที่สองนี่ก็เริ่มเริ่มเข้าไปดูเรื่องเกี่ยวกับงาน คือเราต้องบอกเลยว่า <laughs> เราไม่ชอบงานบัญชีเออเราเป็นคนที่หนีงานบัญชีมาตลอดนะเราไม่ได้ happy เราไม่ได้ enjoy นะพอเราไปพยายามเรียนรู้งานเกี่ยวกับบัญชีอ่ะเราก็ยิ่งแบบเราก็ยิ่งเครียดเรายิ่งกดดันอ่ะเออเราเราอยู่บ้านได้ประมาณสี่ปีเอ้ยไม่ใช่สี่ปีสี่เดือนสี่เดือนเราเราเราอยู่อยู่แบบเครียดเลยอ่ะกลายเป็นภาวะเครียดไม่คุยกับใครเพราะหนึ่ง เรารู้สึกไม่ชิน ไม่ชินกับสภาพแวดล้อมที่บ้านเพราะเราไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านเนาะเราเราออกจากบ้านตั้งแต่ มหนึ่งเราก็มาเรียนในเมืองอย่างเงี้ยปวชปวสก็มาเรียนในเมืองแล้วก็ เอ่อปวสนี่ไปเรียนต่างจังหวัดแล้วก็ ปริญญาตรีก็เข้ากรุงเทพเออมันก็เลยกลายเป็นเราไม่ค่อยมีเพื่อนเราไม่มีเพื่อนเลยที่ที่ที่บ้านเนาะไม่มีสักคนเออต้องยอมรับว่าไม่มีสักคนเลยนะอ่าเสร็จแล้วก็ เริ่มเก็บตัวเริ่มไม่พูดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาเห็นว่ามันมันบังคับไม่น่าจะได้แล้วก็คือน่าจะไม่ชอบจริงๆงานงานบัญชีก็เลยก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเอาไม่เป็นไรลูกสาวน่าจะไม่ไหวจริงๆก็คือยกให้เขาเลยยกให้เขาทำไปเลยเนาะอ่าเราก็ปฏิเสธงานตรงนั้นเราก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอ กลับมาทำงานใหม่แล้วกันแม่ไหวไหมแม่ก็บอกว่าได้ได้ได้เพราะว่าอ่าสักพักหนึ่งอ่ะพี่ชายเขาที่เคยไปอยู่ที่อื่นอ่ะเขากลับมาเนาะพี่ชายก็เลยได้พอได้ได้ผลัดเปลี่ยนแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเออเออเอองั้นกลับไปทำงานเถอะกลับไปทำงานเถอะเราก็เลยบอกว่างั้นไม่กลับไปแล้วนะกรุงเทพไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปทำงานที่ระยองดีกว่าเพราะที่ระยองเนี่ยเรามีญาติเนาะเอ่อญาติญาติญาติพี่น้องเรามีมีทำงานที่ระยองด้วยแล้วก็มีเพื่อนสนิทเนาะเขาก็ทำงานที่ระยองเราก็เข้าเว็บไซต์เนาะสมัยนู้นต้องขับรถเข้าไปในเมืองอ่ะเข้าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เออแล้วก็เข้าไปใน จ็อบดี บี ดอท คอม หรืออะไรไม่รู้ว่าประมาณพวกอย่างเงี้ยเออเออแล้วก็หางานเนาะก็ก็ก็อ่าพอสมัครสมัครทำงานไปปุ๊บ แป๊บเดียวโทรหาเลย <laughs> อยากได้แต่อยากได้แรงอยากได้อยากอยากได้แรงเออนั่นแหละก็เลยก็เลยคุยกับ เอช อาร์ เลยบอกว่าโอ้ยตอนนี้หนูยังอยู่สุรินทร์เลยค่ะงั้นขอเวลาตั้งตัวขอเวลาเดินทางหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกไปสัมภาษณ์เนาะก็ ก็เหมือนคุยกันอาทิตย์นี้อาทิตย์ถัดไปอย่างเงี้ยเออเราก็เดินทางไปสัมภาษณ์เลยนะเออตอนนั้นก็ได้น้องได้น้องชายอ่ะเออขับรถไปให้ แล้วอยากจะบอกว่าตอนนั้นน้องไม่มีไม่ไม่มีรถเลยนะน้องมีแค่มอเตอร์ไซค์น้องไปยืมรถเพื่อนสุดๆเลยเออเรานี่ไม่ลืมเลยนะ บุญคุณ บุญคุณของเพื่อนบุญคุณของน้องเนาะเพราะว่างานบริษัทมันมันไม่ได้อยู่ในตัวระยองมันอยู่หนองละลอกอ่ะอยู่ทางบ้านค่ายอยู่อยู่อยู่โอ้โหอยู่ไกลอยู่ไกลออกไปไม่มีรถประจำทางด้วยเนาะเออนั่นแหละก็เป็นเหตุผลว่า อ่าทำไมเราถึง อ่า เรียกว่าทำไมเราถึงออกเนาะถึงออกจากบริษัทแรกที่ทำงานที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ระยองแล้วก็อยู่ระยองตั้งแต่นั้นจนบัดนี้กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ยี่สิบอ่าร่วมร่วมยี่สิบปีได้แล้วนะยี่สิบ ยี่สิบประมาณเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีเนาะเออก็ประมาณนี้ค่ะเออประสบการณ์ก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะก็มาไกลพอสมควรเนาะโอ้ยเหมือนกับเวลามันก็มาไกลแล้วเหมือนกันอ่าโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเรื่องเมาส์เมาส์มอยต่อเนาะจากจากจากคลิปคล้ายๆกับจากคลิปนี้แหละ <laughs> โอเคโอเคเจอกันคลิปต่อไปค่ะมีความสุขทุกๆคนนะจ๊ะหวัดดีจ้า